สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมครับช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับนี่มา ใส่ไม้ครับ เจ้าสมองของเรา ใส่ไม้ครับพรุ่งนี้เตรียมวิ่งงานครับ ไปจัดหินคุกก่อนสักร้อยตันนะครับผมสิบเที่ยว แต่เรารับงานหินคุกไว้เยอะครับ เบิดแล้วนะ ได้นะ ไม่ใส่สองขางมั้ง อย่าให้มันตำแห้งไหน จงเสียนไว้เด้อ จงเสียนไว้เอาไปลองก่อน นี่ ให้ตามาใส่ให้ครับ ใส่สองท่อนครับไม้ นี่ ก็ ถือว่าโอเคครับ แน่ เขาท่าครับ ก็จะเป็นค่ายใหญ่เขาจะจัดมาสองช่องครับนี่หนึ่ง สองเพราะว่าตรงนี้ไว้อัดจระบีครับแต่ก็เหมือนเดิมครับต้องใช้ข้องอเพราะผมต้องวนท่อครับ วนท่อเพราะว่า น่าจะใส่เทอร์โบไม่ทันหรอกพี่น้อง เอาแป๊ดๆไปก่อนนะครับเนาะ ฮะ ไหนยัง เอาทาบกันมาเนอะสองอันเดี๋ยวขีด วัดตีเส้นให้แกครับ ตีเส้นให้แกจะได้ใส่ให้ เสมอว่าหนึ่ง ไปไหน เออเดี๋ยวไปลองมึงเอาใส่ตอนนั้นก็มา เดี๋ยวไปลองดูครับว่าจะเข้าได้ไหม อืมตอนนี้ก็ใส่ไม้แล้วนะครับข้างหนึ่ง แจ๋ว น่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยวนิดหน่อยเดี๋ยวก็ลง ใช่แล้วจะได้ครับ เดี๋ยวยกดำขึ้นดูก่อน ใช้น้อยหนึ่งวะเนี่ย ชูงอยู่ อ่ะ เดี๋ยวใส่เพิ่มอีกนิดนึงครับมัน ลงไม่ได้ครับ มันห่างไอ้มันค้ำนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะใส่เพิ่มนิดนึงตรงนี้นะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ มาดูครับฝั่งนี้ใส่เสร็จแล้วครับตอนนี้นี่ ใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็ โอเคครับไม้ กบใส่เอาก็เสมอดีครับ นี่สูตร <laughs> เว้นช่วงนี้ไว้ครับ ธรรมดาครับ อู่ใครอู่มันครับตามสไตล์ครับ แล้วแต่คนมักพี่น้อง ใครก็ว่าแบบนั้นเจ้าก็ว่าแบบนี้ครับบ่ถือใจจักอย่าง นี่อันนี้เราทำสีครับ เดี๋ยวพ่นสี พ่นสีเสร็จก็ รอแห้งครับรอแห้งก็ขึ้นได้เลย นะครับนะ สีสเปรย์นี่ ไม้นี้พ่นสียากครับมันไม่ค่อยจับ มันต้องโป๊ไหม อืม อืมเดี๋ยวครับ อ่ะเดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งครับ อืม เดี๋ยวไปดูฝั่งที่ยังไม่ใส่กัน พ่นแต่ข้างนอกพอนะครับข้างในผมจะวนท่ออยู่แล้ว เกินเลยไม่ได้พ่นนะไม้นี่ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่สุดไหม เดี๋ยวนะนี่ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ข้างนี้กัน ก็เสร็จนะครับใส่เสร็จ คราวนี้ก็เหลือแค่ ใส่ไม้เสร็จปุ๊บ ก็ วันนี้ผมจะไปโอนรถครับ โอนรถแล้วก็กลับมาใส่บังฝุ่นก็วิ่งงานก่อนครับวิ่งงานได้เลย เอ่อพอดีรับงานหินคุกไว้หลายเส้นครับ ก็วิ่งงานเสร็จค่อยจะมาแต่งใส่พวกโครงหลังคาใส่อะไรครับ ก็แต่งก็ไม่ได้แต่งเยอะครับเอาแค่ พอหอมปากหอมคอพอครับ นิดๆหน่อยๆครับเพราะว่าผมไม่ได้ขับเองครับกลัวแต่งไปแล้ว ลูกน้องไปชนนั่นชนนี่มามันก็เสียดายครับเพราะว่า บางทีมันต้องรถดินเนาะมันไม่ใช่รถล่องครับ มันต้องมุดต้องอะไรเข้าตามนี่ครับอย่างนี้ประตูบ้านนี้ครับ บอก นี่เอาบอกเข้าไปเทข้างในนี่อย่างกิ่งมะพร้าวกิ่งอะไรอย่างงี้น่ะ ชนหมดเลยครับ ผมก็เลยเอาแค่พอดีนะครับ แต่ก็ดูสถานการณ์ครับบางทีก็อาจจะเต็มเหมือนกันนะครับรอดูก่อน รอติดตามกันเรื่อยๆครับ สำหรับผมก็ไม่มีอะไรมากมายครับเหมือนที่ได้เล่าไปเนี่ย ง่ายๆครับสไตล์ผมอยู่แล้วนะครับนะ แห้งยังพี่น้อง เดี๋ยวจับดูก่อน ยังไม่แห้งนะครับ ยังไม่แห้งโอ้เมื่อวานก็ ไปทำไฟมาก็วิ่งตากฝนมาดูอะ แฉะหมดเลยครับเปียกหมดเลอะ เจอฝนมา ธรรมดาครับรถใช้งานครับ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ วันนี้ครับรู้เรื่องครับว่าผ่านไม่ผ่านเสร็จไม่เสร็จครับขนส่งให้ผ่านหรือไม่ให้ผ่านครับก็วันนี้แหละ รอชมกันรอลุ้นกันครับ แต่เสียอย่างเดียวครับเอ่อเข้าขนส่งแล้วเขาไม่ให้ถ่ายคลิปครับเขาไม่ให้ถ่ายคลิปก็เลย ต้องทำใจครับ ปกตินะครับนะ สติกเกอร์ตอนแสงก็ยังไม่ได้ติดนะครับน่าจะแต่ผมเอาไปอยู่ครับไม่รู้ว่าจะต้องติดไหมหรือยังไงนะครับ ต้องรอลุ้นกัน อีกทีหนึ่งนะ ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านครับ เอ้าก็เดี๋ยวเราติดตามครับ สำหรับเจ้าสมองเราก็ใส่ไม้เสร็จวันนี้ครับเสร็จเรียบร้อยก็เดินทางครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะสวัสดีครับ